มวันนี้ด่านอะไรครับท่าน
ครับ เอออันนี้เป็นด่านป้องกันปราบปรามอาชญากรรมครับผม
อืมอ๋อ
ครับก็ตามคำสั่งของบกนเก้าครับผม
โอ้โหไม่ ครับครับไม่ไม่ใช่ด่านเมาเนาะ
ครับ เออไม่ใช่ครับผมครับ
ไม่ใช่อ๋อครับครับตอนนี้พอดีผมอ่าได้ผ่านมานะรับแจ้งจากประชาชนว่ามีด่านเออผมจะมาดูที่ว่าอ่าการตั้งด่านนะครับเป็นไปตามระเบียบของผบตรไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับ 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 ครับผม ครับผม
ครับถ้าเดี๋ยวผมจะนำเสนอนะครับ
ครับ
ถ้าถูกต้องก็ผมก็จะนำเสนอทางถูกต้อง
ครับผม
นะครับ
ครับ
ครับขอบคุณนะสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
ครับ
<laughs> ดีครับดีครับดีช่วงนี้กำลังจะเข้าอ่าช่วงเทศกาลนะฮะ
ครับ ก็คือตรงเนี้ย
อือฮึ
แต่อย่าไปเนี่ยคือมันมีรถหายนะครับ
ครับ
เราก็เลยวิเคราะห์อาชญากรรมแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมาตั้งเนี่ยมีโอกาสป้องกันเป็นการปรามไม่ให้รถมันหาย
ครับ อืม ครับ
นะครับเราก็เลยต้องมาตั้งตรงนี้
ครับ
ครับ
เส้นนี้นะเมื่อก่อนปิดถนนเลย
เราก็ส่วนหนึ่งรถแข่ง
ปิดถนนแข่งรถนะ
โอ้เมื่อกี้มาเมื่อกี้มาก็เจอนะครับท่าน
เส้นกลาง เหรอฮะเนี่ยคือคือถ้าเกิดไม่มาดังนั้นเดี๋ยวแข่งรถ
ไอ ไอแล้วนะแบบอะไรบิ๊กไบค์อ่ะเมื่อกี้นี่มา
แล้วกลางคืนอันตราย
อืม
บิ๊กไบค์เป็นกลุ่มเลย
ครับ
ครับ
ประมาณยี่สิบสามสิบคันอ่ะเมื่อกี้นี่ครับท่าน
คือตรงเนี้ยอันอันตรายแล้วมืด
โอ้ครับครับนี่ถูกต้องนะครับมีด่านมีอ่ากล้อง
สะพานนี้ก็โอเค
อ่า
โอ้ชัดเจนครับ
กล้องสี่ตัวชัดเจน
ครับ
ผมขอเป็นด่านตัวอย่างได้ไหมฮะ
ได้เลยเจ้าที่ติดกล้องหมดนะ
ครับครับโอ้โหสุดยอดเลยครับนี่นะฮะ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ถนนกาญจนานะครับ กาญจนาฝั่งขาออกนะฮะ มุ่งหน้า บรมราชชนนีเนาะตรงนี้นะครับ อันนี้ผมอยู่ เขตพื้นที่ของสนหลักสองเรานะครับของกทมนะครับ ที่ผู้สื่อข่าวลงตอนนี้นะครับเธอกับ มีผู้บังคับบัญชานะครับระดับสูงนะครับหลายท่านนะครับได้ลงมาดูแลนะครับด้วยตนเองนะครับในการปฏิบัติงานในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ผมเห็นด่านแล้วก็ผมก็โอเคนะฮะถือว่าคลิป และหลายด่านนะฮะ ผม ถือว่าประทับใจอะประทับใจ เห็นด่านนี้คือประทับใจมากนะครับ
ครับ
นะครับในการตั้งหรือว่าตามระเบียบของผบตรนะฮะก็ก็ก็โอเคถือว่าโอเคนะฮะ
ครับ
นะครับท่าน โอ้อันนี้มากัน
ครับก็มาดูแลความปลอดภัยให้พี่น้องประชาชนครับ
เต็มเลยนะฮะ อืม ครับผมครับผม
นะครับ ก็อย่างที่บอกครับว่าตรงเนี้ย
อันนี้เป็นผู้กำกับของ
ครับผู้กำกับสนหลักสองครับ
หลักสองแล้วเนาะโอเคครับผมเพิ่งเห็นตัวจริง
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมขอเยี่ยมชมนิดนึงนะครับก่อนนะครับ
อ่า
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันภาพข้างหน้าด่านนะครับครับขอบคุณมากครับอ่ามีมีมีอ่าไกด์นำไหมฮะมีไกด์นำไหมฮะ
ครับ อ่า
ขอขอไกด์ที่ผู้เชี่ยวชาญนิดนึงฮะนำได้ไหมฮะ
ครับก็สามารถเดินเดินดูได้เลยนะครับการปฏิบัติ
อ่าโอเคโอเคครับครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวดูนะครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ ผมหนุ่มสารยานะครับหนุ่มหัวหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนามครับสวัสดีครับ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 อันนี้
ครับสวัสดีครับ ท่านรองผู้บังคับการมาตรวจ
อ่าลองลองผู้บังคับการนะครับมาเองเลยนะครับท่านอ๋อวันนี้
มาให้กำลังใจเจ้าที่ปฏิบัติหน้าที่ครับ
โอ้ครับครับครับรองผู้บังคับการนะครับมาเองเลยครับนี่ครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูด่านตัวอย่างนะครับที่ผมเห็นนะฮะ หลายๆด่านนะครับในเขตกรุงเทพ พระมหานครสนหรือสภนะครับเมื่อกี้เราก็ลงไปที่พื้นที่ของจังหวัดนครปฐมแล้วนะฮะ อ่าซึ่งก็ไม่ประทับใจเท่าไหร่นะฮะแต่มาเห็นของทางสน อ่าหลักสองเรานะครับ เลยเดี๋ยวผมจะพา
ตั้งแต่ด้านแรกครับ
ครับโอเคโอเคครับ
เข้าก่อนเข้าด่านเนี่ยจะต้องเจอ
อ่ะอ่ะไปพร้อมกัน
ป้าย ประมาณห้าสิบเมตร
อืม อ่าอ่าอ่านี่นะฮะท่านผู้ชมครับดูนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูอ่า หน้าด่านเลยฮะและการวางกลวยนะฮะ การวางกลวยนะครับการอ่าจัดช่องนะฮะ อ่าเป็นระเบียบนะฮะ ที่ผมเห็นในระเบียบนะฮะที่ผมอ่านนะครับหรือได้ไปสัมผัสด่านหลายๆด่านนะครับตั้งแต่ท่านจักรทิพย์ชัยจินดานะครับท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะฮะคนปัจจุบันก็คือท่านดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับ อ่านี่แหละครับ อ่ะผมระดับหนึ่งว่าผมขออ่าทางผู้สื่อข่าวเองขอชื่นชมนะครับขอชื่นชมอ่าในการตั้งของสน.หลักสองถ้าเราไม่ลงมาเองนะฮะ ไม่ดูอ่าเห็นแต่เขาเล่าว่านะฮะเราก็อาจจะไม่เชื่อนะฮะ วันนี้ได้อ่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่เราได้ลงมาอ่าดูนะฮะท่านผู้ชมครับ อ่าเห็นไหมฮะ อ่านี่นะฮะ นี่ฮะ ครับรองผู้บังคับการนะครับลงมา อ่า ควบคุมดูแลนะครับการตั้งจุดอ่า ตรวจเองเลยนะฮะนี่ฮะ อีกร้อยห้าสิบเมตรนะฮะอีกร้อยห้าสิบเมตรถึงจุดตรวจสน.หลักสองครับท่านผู้ชมครับ อ่านี่นะฮะดูช่องนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูการวางกรวยนะฮะ ผมขอให้อ่าสน.หลักสองนะครับเป็นตัวอย่างนะฮะ เป็นตัวอย่างครับทั้งสน.สภ.นะครับในเขตกรุงเทพมหานครนะฮะและอ่าปริมณฑลหรือว่า อ่าต่างจังหวัดนะฮะจังหวัดต่างๆนะฮะ อ่าดูนะฮะการเรียกรถนะฮะ อ่าดูนะครับ โอเคเลยฮะดูนะฮะดูดูการ การวางกรวยนะฮะป้ายนะฮะชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูป้ายนะฮะ ป้ายว่ามีท่านใดบ้างนะฮะ ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้คุมด่านนะครับ อ่ะผมจะพาไปดูนะฮะอันนี้กล้องนะครับท่านผู้ชมครับกล้องนะฮะตรงนี้นะฮะกล้องนะฮะท่านผู้ชมครับอ่าที่มือทาง ผู้สื่อข่าวนะครับที่ดูนะฮะนี่คือกล้องนะครับกล้อง ซี ซี ที วี นะฮะและทุกคนนายนะฮะเขาจะมีกล้อง body cam ใช่ไหมฮะติดทุกนายนะฮะ ติดทุกนายนะฮะติดทุกนายโอเค อ่านี่นะฮะ อ่านี่ฮะผมอ่านให้ฟังนะครับด้านบนคือจุดตรวจ จุดตรวจสนหลักสองนะฮะผู้คุมด่านพันตำรวจตรีนะครับ กัจกรใช่ไหมฮะ อ่ากัจกรอะไร กรก็พงพักนะฮะโอเคอ่ะ
ชื่อท่านผู้บังคับการ
ครับ โอ้เลยครับเดี๋ยวนะครับนี่ปฏิบัติหน้าที่ทุจริตโดยไม่ต้องชอบ โปรดแช่งพันพลตำรวจตรีนะครับ พงษ์อานนท์คล้ายคลึงโอ้โหครับนี่ครับ ท่าน <laughs> อันนี้ฮะดูฮะเบอร์นะฮะนี่แหละครับคือป้ายตัวอย่างนะครับ และเป็นด่านตัวอย่างนะครับในวันนี้นะครับค่ำคืนนี้นะฮะ อ่านะฮะ
เมื่อกี้สภ.เมืองนครปฐมเอาป้ายอะไรมา
<laughs> ดูนะฮะ
ของสน
ดูนะฮะ
หลักสองเขาไว้เออสนหลักสองเขาหน่อย
เอาครับครับครับท่าน
จะมีข้อปฏิบัติที่
นะครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับอ่ะฮะ
ที่ตรวจ
โอเค
คนไหนคนไหนมีอะไร สองคนอ่ะ
อันนี้ต้องสงสัยอะไรนะ
ครับ ไปทำงานก็ไปด้วยหมดเนี่ยนะ อะไรนะครับ
คนต่างด้าวเหรอ
เปล่าครับแต่ขออนุญาตตรวจสอบคนไทยครับ
อ๋อโอเค แล้ว นี่ครับ
ร่วมแต่งเลย
โอ้แกว่งเลยแกว่งเลย
เราตวัดไปตัวนี้ปุ๊บเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันจะ ไปตามแนวของมันเลยครับ
อืมแล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยคืออะไร
ตัวนี้เป็นตัวดึงครับ เมื่อเราอันนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะได้ล็อกกับไอ้ตัวล้อใช่
โอ้แกะออกไปแล้วออกไปแล้วแล้วดึงกลับมันก็จะ กลาง
ใช่ครับ เวลาที่เราดึงปุ๊บเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราโยนไปปุ๊บเนี่ย แล้วมันเลยเงี้ย หรือมันเลยปุ๊บเราเราสามารถดึงจากไอ้ตัวเนี้ยให้ลากเพื่อให้มันเป็นแนวตรงได้
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
ครับ มันจะได้ขวางล้อได้แบบอันนี้หน่อยครับ
โอเคโอเคครับ
เต็มแรงหน่อย
ท่าน
จะมีข้อปฏิบัติที่
นะครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับอ่ะฮะฮะ
ก่อนที่จะตรวจครับ
โอเค นี่ฮะข้อปฏิบัตินะฮะอันนี้อันนี้เป็นข้อปฏิบัติ
ข้อปฏิบัติครับ ว่าเข้ามาก่อนที่
อืม
จะตรวจด่านได้จะต้องหนึ่งปิดไฟหน้าเปิดไฟหรี่รถกระจกทุกบานแล้วก็เปิดไฟในรถแล้วก็แสดงใบอนุญาตขับขี่และบัตรประชาชนครับปฏิบัติตามคำสั่งของ
โอเค ครับ โอเคเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่นิดนึงเอาใหม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องครับพูดเลยครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
เจ้าพนักงาน ครับ ประชาชนนะครับที่ขับรถผ่านด่านเนี่ย
ครับ
จะต้องปฏิบัติตามข้อปฏิบัติตั้งแต่หนึ่งปิดไฟหน้าสองเปิดไฟหรี่
เปิดไฟหรี่
สามรถกระจกลงทุกบาน
ลงทุกบานนะฮะเปิดไฟในรถ
เปิดไฟในรถ แสดงใบอนุญาตขับขี่และบัตรประชาชน
แสดงใบอนุญาตขับขี่
แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานซึ่งเจ้าพนักงานนะก็อาจจะดูว่ามีพฤติกรรมน่าสงสัยหรือไม่
ครับ อืม
นะซึ่ง ด่านเนี่ยเราจะเน้นอาวุธปืนกับยาเสพติดเป็นหลักนะครับ
ครับโอเคครับตอนนี้ผมอ่าอยู่กับท่าน
ครับท่านรองผู้กำกับ
รองผู้กำกับนะครับสน
ป้องกันปราบปรามสนหลักสองครับ
หลักสองป้องกันปราบปรามนะครับท่านอ่า
ครับ พลพันตำรวจโทธนสิทธิ์จิตติพัฒพงศ์
พันตำรวจโท ธนสิทธิ์กิตติ
จิตติพัฒพงศ์
พัตพงศ์นะครับ
ครับ
โอ้ว่าขอขอบคุณมากมากครับ อ่าเราเห็นหลายๆด่านนะครับในกรุงเทพและปริมณฑลนะ ไม่เคยเจอนะครับแบบนี้นะฮะหายากมาก
หา หายากหายากมาก
ครับ
จุดตรวจที่จะทำตามระเบียบหายากมาก
ครับเป๊ะเลยฮะถือว่าเป๊ะเลยฮะ
วันนี้ก็มาไม่ผิดหวังจริงครับมาไม่ผิดหวังจริงขอขอขอชื่นชมท่านมากนะครับ
ใช่ครับครับเป๊ะเลยฮะ ครับ ครับชื่นชมครับชื่นชมเลยครับวันนี้นะครับ
ขอชื่นชมในการควบคุมดูแลลูกน้องในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ฮะ ครับ อ่านี่นะฮะท่าน
อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ ในการเอามาตั้งจุดตรวจ
ครับ
เพียบพร้อมครับผมบอกเลยว่าเพียบพร้อม
อันนี้จุดนี้อ่าเวลาเรียกรถใช่ไหมครับก็จะเข้ามาช่องนี้ใช่ไหมครับท่าน
ครับใช่ครับ จุดคัดกรองอันนี้เป็นจุดคัดกรองครับ
อ๋ออ๋ออันนี้เป็นจุดคัดกรองนะ
คัดกรองในจุดคัดกรองจะมีกล้องสองตัว
ครับโอเคอ่ะจุดคัดกรองนะฮะ
กล้องกล้อง
ตัวนี้กล้องจะมีสองตัวนะฮะท่านผู้ชม อ่านี่นะฮะเดี๋ยวให้ผู้ชมท่านผู้ชมดูชัดๆนะฮะดูพร้อมกันนะฮะนี่กล้องหนึ่งตัวนะครับ
กล้อง
อ่าฝั่งนู้นอีกหนึ่งตัวนะฮะ นี่ฮะโอเคนะฮะ สวยงามมากอ่ะอ๋ออ๋อนี่มีตัวหนึ่งเอาสามตัว
แล้วก็ฟัง ครับ สี่ตัวครับ กล้องเรามีทั้งหมดสี่ตัว
เอาตัวสี่ตัวโอเคทางนู้นด้วยตัวนึงนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ
real time นะฮะ real time นะครับ
แปลกใจ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ
แล้วก็
แล้วก็
เนี่ยถ้าทำแบบ
จะมา
ครับ
นี้นะประชาชนรักตำรวจตายเลยจะบอกให้
เนี่ยฮะ
ซึ่งผู้บังคับการระดับตลสามารถตรวจดูได้ขนาดนี้เลยครับ
ครับ
นี่ผมให้ดู
อ๋อโอเคครับอ่า
นะครับกล้องกล้อง
อุปกรณ์ตัวอย่าง
อธิบายเลยครับอธิบายเลยครับ
กล้อง กล้องทั้งสี่ตัวที่ที่
ครับ
ที่เจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่เนี่ย
ครับ
ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติสามารถ
อ
ดูได้เลยครับว่าเจ้า
ื
อันนี้
ที่ตำรวจ
ม
ลิงก์ลิงก์
ทำยังไง
ลิงเลย
โดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับลิงเลย
นี่ครับอย่างนี้
ต้องรีบโดยตรงครับ
ครับ
เห็นไหมครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
สภ.นครปฐมเมื่อกี้ทำอะไรกันดูสน.หลักของเป็นตัวอย่างนะครับ นี่คือจุดตรวจ
โอ้โห
จุดจุดนี้ตั้งแต่ตั้งมาไม่เคยมีไม่เคยรับการร้องเรียนว่าเจ้าที่ตำรวจเรียกรับ
ตัวอย่างนะครับ
ครับ
ผลประโยชน์ใดๆสิ้นไม่มี
ผม
ครับ
ผมทางผู้สื่อข่าว
ครับ
โอ้มันมันก็ควรเป็น
เองก็ไม่กล้าครับถ้าเจอ
ครับ
งั้นนะท่านจริงๆ
อย่างนี้ครับ
จาก
ผู้สื่อข่าวเองไม่กล้า
จาก จากรูปแบบการตั้งจากอุปกรณ์มันก็ควรเป็นอย่างนั้นครับประชาชนเห็นจุดตรวจแบบนี้จะสบายใจมาก
ก็ไม่กล้าแล้ว อืม ครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่ทุกคนนะสำหรับคนที่ทำผิดถ้าเห็นจุดตรวจอย่างนี้
อื
บอกเลยว่า
ม
สบายใจได้
ต้องกลัวแต่สำหรับประชาชนที่ไม่ได้ทำผิด
ครับ
อุ่นใจได้ครับสน.หลักสองนะครับ
อ่าฮะ
ยุทธวิธีรูปแบบชัดเจนครับ กล้องนี้สามารถ real time ถึงสำนักงานตำรวจแห่ง
เดี๋ยวดูเดี๋ยว
ใช่ครับ
ชาติได้เลย
ดูอีกทีนะฮะเดี๋ยวดูอีกครั้ง
นี่นะครับ
ใช่ครับ
หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับให้ดูชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สุดยอดมากครับ อันไหนทำดีทำดี
อ่า อ่านี่นะฮะท่านผู้ชมครับดูกันชัดๆนะฮะดูกันชัดๆนะฮะดูกันชัดๆเลยนะฮะนี่นะฮะ
ของการ
อ่าโอเคเลยนะฮะ ดูนะฮะอ่าใช้ดุลพินิจยังไงครับเวลาเราเรียกอ่าขอขออีกครั้งหนึ่งนะฮะ
คือ คือปกติแล้วเวลาเราจะเรียกเราต้องมีเหตุของคนสงสัยก่อนนะก็ดูรถโจรหน้าโจรไวโจรเพราะฉะนั้นเวลารถกระจกดูเนี่ยเราสัมภาษณ์ดูเนี่ยสัมภาษณ์ดูปุ๊บคุยปุ๊บก็รู้แล้วว่ามีอาการลุกลี้ลุกลนหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปกติธรรมดาทั่วๆไปเนี่ยดูแล้ว
อืม ครับ
ไม่น่ามีเหตุสงสัยแล้วก็
อ๋อ
ก็เชิญเลยครับไม่เราก็ไม่
อ่าอ่าที่เจ้าหน้าที่ที่เรียกตรวจ
ครับ
อ่า
คือรถเนี่ย
อันนี้เจ้าหน้าที่ที่เรียกอ่าสังเกตการณ์นี่ได้รับการอบรมมา
ครับ ใช่ครับ
อ่าโอเคนะครับ
เพราะว่าก่อนก่อนที่จะตั้งด่านทุกครั้งเราจะต้องชี้แจงข้อปฏิบัติก่อนครับ
ครับ ต้องชี้แจง อืมนะครับยุทธวิธีต่างๆก็พร้อมก่อนปฏิบัติหน้าที่ก็รวม
ใช่ครับ
ให้
ใช่ครับต้องเข้าแถว
คำโอวาทก่อนสองแถว
ต้องต้องเข้าเข้าแถวอบรมก่อนแล้วท่านผู้กำกับท่านมาควบคุมด้วยทุกครั้ง
โอ้ครับ ครับครับ ครับ โอ้โหครับสุดยอดเลยครับครับนี่ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมได้เห็นกับผู้สื่อข่าวนะครับ ผู้สื่อข่าวได้ลงมานะครับ พาท่านผู้ชมนะครับรับชมกันสดๆนะครับ ของพื้นที่นะครับรับผิดชอบของสน.หลักสองมีทั้งผู้กำกับรองผู้กำกับนะครับโอ้โหมากันนั่นเลยเลย
อีกจุดหนึ่งครับเดี๋ยว
<laughs> ครับผม
จะได้ทราบ คือจะต้องมีสแกนความพึงพอใจ
อ๋อนี่ไงฮะอ่านี่ไงฮะ
นี่นี่นี่ มี คิว อาร์ code
โอเค
นะครับว่าคือด่านที่ได้ได้ขออนุญาตถูกต้องตามระเบียบเนี่ย
ครับ ถูกต้องระเบียบฮะ
จะต้อง
อ่าฮะ
เข้าลิงก์ตรงนี้ได้ด้วยครับ
เข้าลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะฮะ
และประชาชนเข้าไปสแกนได้ว่าผล
ข้อความหา
การตรวจของเจ้าพนักงานเป็นไงพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจ
ครับ โอเคครับโอเค สุดยอดครับครับขอฝากนะครับฝากอ่าด่านของสน.หลักสองนะครับ
ตรงนี้ไม่ได้ตรวจวัด
อ่าทางสน.สภ.ต่างๆนะครับผมฝากด่านสน.หลักสองเป็นด่านตัวอย่างนะครับ ยังไม่เคยมี ท้องที่ไหนนะฮะ ทำถูกต้องตามระเบียบของผบตรนะครับหรือท่านต่อศักดิ์นะครับ ผมไปดูหลายๆด่านด่านนะครับทั้งกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดนะฮะ ตั้งแต่สมัย อยู่ทองหล่อนะครับท่านจักรทิพย์ชัยจินดาท่านสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะฮะจนปัจจุบันนะฮะ ก็ไม่มีนะฮะก็เพิ่งเจอด่านนี้เป็นด่านแรกนะฮะ ก็ถือว่าขอขอบคุณท่านผู้กำกับแล้วก็ท่าน
รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม
รองผู้กำกับนำป้องกันปราบปรามนะครับในวันนี้ด้วยครับนี่ประชาชนเห็นแล้วอุ่นใจครับ ไฟสว่างนะครับ สว่างมากครับ ไฟตรงนี้ก็มีอยู่แล้วแล้วไฟป้อมอีกนะฮะถูกต้องครับไม่มีนะฮะเรื่องวุฒิภาวะนะฮะทางก็ไม่มีนะฮะไม่มีไม่มี ข้อติติงเลยนะครับท่าน ฝากถึงท่านทางเจเลนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับถ้าในคลิปนี้นะครับ ทางผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรมเองนะครับขอชื่นชมนะครับขอชื่นชมและก็ให้กำลังใจทางผู้บังคับบัญชานะครับและ ใต้ผู้บังคับบัญชาทุกคนนะครับเรื่องอุบัติเหตุเรื่องอะไรก็ เป็นห่วงอย่างมากนะครับกับผู้ผู้ผู้
ขอบคุณครับ
ปฏิบัติ
ครับ
นะฮะผู้ปฏิบัตินะฮะ โอ้สุดยอดครับสุดยอดครับ โอเคครับ ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับคลิปนี้สั้นๆนะครับวันนี้ผมอยู่กับท่าน รองผู้กำกับ ปราบปรามเนาะปราบปรามนะครับของสนหลักสองหลักสองนะครับท่านผู้ชมครับขอขอบคุณท่านอีกครั้งนะครับ
ใช่ครับ ได้ครับ
ผมหนุ่มสารยาหัวหน้าผู้สื่อข่าวภาคสนามหนังสือพิมพ์สืบสวนข่าวอาชญากรรม รายงานครับผม ด่านตัวอย่างครับ